ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
เช้าตรู่ของวันที่ สิบเก้า มกราคม ผมนั่งรถนิสสันนาวาร่า สี่ ประตู ไปฟังปราศัยใหญ่ของพรรคเพื่อไทยเขตสองที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี เขตนี้มีคุณชัยพร สีถันจากพรรคเพื่อไทยเบอร์สามลงสู้กับคุณณัฐวุฒิจากพรรคภูมิใจไทยเดิมมาจากพรรคชาติไทยพัฒนา
เพื่อไทยทำได้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่เลือกพรรค เพื่อไทยโอ้โอ้เพื่อไทยทำได้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่เลือกพรรคเพื่อไทยโอ้โอ้
และมีพรรคใหญ่ๆทุกพรรคลงชิงชัยกัน
โอ้โห ยังไม่ได้เริ่มพูดเลยได้มาลัยเต็มคอแล้วกลับได้แล้วมั้งเนี่ย พี่น้องที่เคารพครับ ผมจักรภพเพ็ญแขครับ
สองแกนนำสำคัญที่ช่วยคุณชัยพรเบอร์สามเขตสองก็คือดอกเตอร์จักรภพเพ็ญแข
ถ้าหากท่านเลือกพรรคเพื่อไทยให้ได้มากจำนวนพอ เหตุผลชัดเจนมากผมจะบอกท่านเดี๋ยวนี้ จะบอกว่าเป็นความลับเดี๋ยวนี้ก็ไม่ลับแล้ว เหตุผลที่เกษตรกรไทย จะ ร่ำรวยขึ้นจะมีฐานะที่ลืมตาอ้าปากได้ เพราะว่า พรรคเพื่อไทยนั้น จะมองการเกษตรกรรมว่า ไม่ใช่เป็นการผลิตทางการเกษตรอย่างเดียวแล้ว แต่จะมองว่าพี่น้องทุกคนในที่นี้เป็นผู้ผลิตอาหารของโลก
กับคุณณัฐวุฒิใสเกื้อดาวไฮปาร์คคนสำคัญ
ผมเนี่ย เป็นแฟนคนสุพรรณบุรีมานานแล้ว ที่พูดว่าเป็นแฟนคนสุพรรณบุรีมานานแล้วเนี่ย เพราะผมยืนบนเวทีเคลื่อนไหวต่อสู้ทางการเมืองมา ยี่สิบ กว่าปี ผมยืนอยู่สนามหลวง ผมยืนอยู่บนถนนราชดำเนิน ผมยืนอยู่บนเวทีราชประสงค์ ผมพบ นักต่อสู้คนรักประชาธิปไตย ไปจากจังหวัดสุพรรณบุรีมากมายเหลือเกินเกจิอาจารย์นักสังเกตการหรือว่าสื่อมวลชนทางการเมืองเขาบอกว่า สุพรรณบุรีเนี่ยมีเจ้าของ คะแนนคนสุพรรณเนี่ยเขาไม่ไปไหน เขาเอาใส่เข่งมัดปากเข่งเอาไว้ เลือกตั้งแต่ละทีแต่ละทีก็มีพรรคการเมืองเดียวที่ได้ไปปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นายกยิ่งลักษณ์นำทีมลงสนามสุพรรณบุรีเพื่อไทยได้มาเขตหนึ่งนะครับคราวนี้ การเลือกตั้งในสนามสุพรรณบุรี มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างมีนัยยะสำคัญ เพราะว่า คนที่พี่น้องเคยเฝ้า คนที่พี่น้องเคยกา คนที่พี่น้องเคยห่วงเคยใยไม่ยอมเปลี่ยนใจไปไหนอยู่ตรงไหนก็จะกาอยู่อย่างนั้นเนี่ย เขาไม่อยู่ให้กาแล้วครับ
สมัยผมมีชื่อเสียงคุณณัฐวุฒิทำบริษัทประชาสัมพันธ์เคยมาขอให้ผมลงเสียงให้เขาแต่ตอนนี้เมื่อเขาก้าวเข้าสู่เส้นทางการเมืองชื่อเสียงของเขาดังคับประเทศไปแล้ว
มีอาณาจักรทางธุรกิจ เป็นฟาร์มไก่ไข่เป็นท่าข้าว มีทั้งข้าวมีทั้งไข่ พี่น้องสัมผัสได้ ช่วงนี้ข้าวราคาไม่ค่อยดีนัก แต่ไข่ราคาดีคือพอข้าวลงนี่ไข่ขึ้น แต่เพื่อไทยเนี่ยจะทำให้ทั้งข้าวขึ้นและไข่ยิ่งขึ้น ช่วยกัน ว่าต้องเลือกเพื่อไทยสองใบเปลี่ยนการเมืองสุพรรณบุรีให้เป็นการเมืองนโยบายให้เป็นการเมืองที่ทำงานได้จริงขอเสียงดังๆสักทีเถอะครับเป็นกำลังใจ เลือกชัยพรนี่แหละครับ เข้าไปทำหน้าที่ชัยพรเบอร์ เบอร์
แน่นอนว่าพรรคเพื่อไทยส่งคุณณัฐวุฒิมาเพื่อปราศัยชักชวนคนสุพรรณบุรีเขตสองอำเภอบางปลาม้าและอำเภอสองพี่น้องให้เลือกคุณชัยพร สีถันหมายเลขสาม
การเมืองวันนี้อย่าไปแบ่งสีอย่าไปแบ่งฝ่าย บางคนบอกว่าการเมืองเนี่ย ต้องเลือกสามสามสีสีใดสีหนึ่งสีแดงสีน้ำเงินสีส้ม บางคนบอกว่าก็ฉันไม่ชอบสักสีหนึ่งอ่ะฉันไม่ใช่การเมืองแบบต่อสู้กันฉันไม่ได้การเมืองแบ่งสีฉันเป็นชาวบ้าน พรรคไหนทำงานได้สสคนไหนคุณภาพดีฉันก็จะกาคนนั้นฉันไม่ต้องอยู่ในสีใดสีหนึ่งได้ไหม ฉันไม่ต้องเป็นสีแดงได้ไหมไม่ต้องเป็นสีน้ำเงินได้ไหมไม่ต้องเป็นสีส้มได้ไหมได้ถ้าไม่ชอบทั้งสีแดงสีน้ำเงินสีส้มก็ให้กาสีถันนี่แหละครับ เอาชัยพรสีถันนี่แหละ เข้าไปทำหน้าที่อดีตปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เกษียณอายุราชการ สวมเสื้อพรรคการเมืองลงสนามรับใช้พี่น้องประชาชน ปลัดกระทรวงหลายคนเนี่ยเขาจะเข้าการเมือง เขาไม่ลงเลือกตั้งแบบปลัดยูนนะครับเขารอปฏิวัติ ให้รถถังออกมาแล้วคณะปฏิวัติกวักมือเรียกไปใช้งานแต่ปลัดประยูรเดินตามตรอกออกตามประตูเข้าหาประชาชนในสนามเลือกตั้ง
แต่ลีลาคารมของคุณณัฐวุฒินั้นทำเอาผู้คนที่มาฟังหลายพันคนนั่งไม่ติดเก้าอี้กรีดกราดกันตลอดเวลา
เคยมีพรรคการเมืองไหนโดนเท่าพรรคนี้โดนแล้วครับ อยู่ในการเมืองมา ยี่สิบ ปีถูกปฏิวัติสองหน ถูกยุบพรรคสองหน ตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคเกือบสองร้อยคน ปลดนายกจากการเลือกตั้งหกคนใครมาเป็นมันปลดหมด ปลดทักษิณปลดสมัครปลดสมชายปลดยิ่งลักษณ์ปลดเศรษฐาปลดแพทองธารปลดเกลี้ยง เพื่อไทยเป็นรัฐบาล ค่าไฟไม่เกินสามบาทเจ็ดสิบสตางค์ต่อหน่วยและจะทำให้มันต่ำกว่านี้ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลหวยออกเดือนหนึ่งสี่งวดแน่นอน โอ้โห เฮด้วยประกายตามีความหวังออกเดือนละสี่งวดออกทุกเย็นวันศุกร์ตอนห้าโมงเย็น ห้าโมงเย็นหวยออกห้าโมงเย็นหวยออกห้าโมงเย็นหวยออกจะห้ามก็ไม่ฟังออก เราเรียกนโยบายนี้ว่านโยบายหวยเกษียณซื้อยังไง เขาขายเลขละห้าสิบบาท ให้ท่านซื้องวดละกี่เลขกี่บาทก็ได้แต่เดือนหนึ่งอั้นไม่เกิน สามพัน บาทต่อคน ท่านจะซื้องวดเดียว สามพัน ก็ได้ สองงวด สามพัน หรือสี่งวด สามพัน ก็แล้วแต่แต่สูงสุดเท่านี้ ห้าโมงเย็นวันศุกร์หวยออก รางวัลที่หนึ่ง หนึ่งล้านบาทห้ารางวัล ห้ารางวัลครับ ทุกเย็นวันศุกร์ห้าโมงเย็นจะมีเศรษฐีเงินล้านเกิดขึ้นอาทิตย์ละห้าคน รางวัลชมเชย หนึ่งพัน บาทหมื่นรางวัลต่องวด ซื้อห้าสิบบาทได้ หนึ่งพัน บาทหมื่นคนต่องวด แล้ว ถ้างวดไหนมีคนไม่ถูกรางวัลใหญ่เป็นไปได้นะครับเลขมันออกไม่ตรงอ่ะ เช่นมีห้ารางวัลถูกสี่เหลือไม่ถูกอยู่หนึ่งไม่เก็บเงินคืนนะครับทบในงวดต่อไป เพราะฉะนั้นงวดต่อไปก็จะมีสองล้านไม่ถูกอีกก็สามล้านไม่ถูกอีกก็สี่ล้านไปเรื่อยๆจนมีคนถูก นี่ทำกันแบบนี้ ถ้าผิดทำยังไง ผิดรัฐเก็บเงินไว้ให้ ถ้าท่านซื้อหวยเกษียณรัฐบาลเพื่อไทยก่อนอายุหกสิบ ซื้อไปเรื่อยๆไม่ถูกสักงวดพออายุครบหกสิบไปเบิกเงินคืนรัฐคืนให้ทุกบาททุกสตางค์ไม่หักแม้แต่สลึงเดียว บางคนเริ่มกังวล เพราะว่าตัวเองเกินหกสิบแล้ว กลัวว่าจะตกสำรวจซื้อไม่ได้ซื้อได้ คนอายุเกินหกสิบก็ซื้อหวยเกษียณได้ แต่เราจะไม่รอนาน ถ้าท่านซื้อตอนอายุเกินหกสิบเราจะเคลียร์ให้ห้าปีเคลียร์เงินคืนที เพราะเราเป็นห่วงท่าน ถ้าท่านซื้อตอนอายุเกินหกสิบถ้าเก็บไว้นานเราเกรงว่าท่านจะตัดสินใจไปที่อื่นเสียก่อนวันที่แปดกุมภาพันธ์นี้เข้าคูหากาเพื่อไทยทั้งสองใบทุกเขต เขตนี้ เสียเล็กชัยพร พร้อม ที่จะทำงานพร้อมที่จะแก้ปัญหาพร้อมที่จะเคียงข้างคนสุพรรณแปดกุมภาใครตัดสินใจเด็ดขาดเลือกเพื่อไทยทั้งสองใบขอเสียงดังๆดังอีก ดังอีก
คนที่มาฟังคุณณัฐวุฒิและคุณชัยพรพูดนั้นส่วนใหญ่เป็นชาวบ้านเป็นเกษตรกรมีบางส่วนครับที่เป็นดาวไฮปาร์คมาก่อน
นี่น้องรักครับไปได้เมียเชียงรายแล้วบอกว่า ลุงออดหมวกใหญ่มาช่วยเบอร์สามหน่อยก็รับเป็นน้องคนสุดท้องนะครับ สุพรรณเสื้อแดงนะครับต้องลุกมาช่วยเบอร์สามนะครับ ยังไงให้พรรคเพื่อไทย ได้สักสองสามที่นั่งยังไงปักธงให้ได้นะครับ เพราะผมไม่พอใจผมก็สนิทกับพี่บรรหารดีนะครับ แต่ลูกอ่ะเขามอบทรัพย์สมบัติไว้ให้นะครับทิ้งพรรคไปอยู่กับคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นเสื้อแดงเราช่วยกันอยู่ที่ไหนลุกมาเลยลุกมามาช่วยกัน เพราะพรรค เพื่อไทยเราเนี่ยอยู่กับประชาชนนะครับอยู่กับคนยากจนสามสิบบาทรักษาทุกโรคเมียลุงไม่ตายเพราะสามสิบบาทนี่แหละครับ ท่านทักษิณจะเอาชีวิตผมผมก็ให้นะครับเพราะฉะนั้นคนสุพรรณเสื้อแดงต้องมาช่วยกันนะครับ มาช่วยเบอร์สามนะครับเที่ยวนี้สุพรรณปักธงแน่นอนเบอร์สามนะครับ
แต่ปัญหาก็คือชาวบ้านจะร้องเรียนเรื่องของสินค้าเกษตรราคาตกต่ำหากต้นทุนการผลิตสูงนี่คือเขาอยากให้ช่วย
วันนี้ครับมาฟังพรรคเพื่อไทยปราศัยใหญ่
ดีมาก
เนาะ
เข้าใจด้วย
เข้าใจด้วยเข้าใจว่า
เขาพูดดีอ่ะคือเข้าใจง่ายว่าต้องทำยังไง
คุณชัยพรเนี่ยในสายตาเราเป็นไงบ้าง
เขาดีอ่ะคนพื้นที่คนบ้านเดียวกันเนาะและอำเภอเดียวกันด้วยแค่คนละตำบลเขารู้จักเขาอยู่จะใช้ได้เลย
ช่วยเหลือพี่น้อง
จ้ะ
ปัญหาณวันนี้เราประสบปัญหาอะไรอยู่
ราคาข้าว
อยากให้เขาช่วยแก้ไอ้ปัญหานี้นะ
ใช่ค่ะ
น้ำท่วมมีไหม
มี
น้ำแล้งมีไหม
ก็มีค่าปุ๋ยค่ายาแพง
อยากให้ช่วยลดค่าปุ๋ยค่ายาแล้วก็ให้ข้าวแพงๆปีนี้ขาดทุนทำหกสิบกว่าไร่เหลืออยู่หมื่นกว่าบาทจ่ายค่าใช้จ่ายแล้ว
ทำแล้วไม่เหลือ
ไม่เหลือจากไม่ไม่ไม่เป็นหนี้ปีนี้สองปีนี้เป็นหนี้
เราหวังว่ารัฐบาลหน้าจะช่วยเราได้ไหม
ก็หวังอย่างนั้นแหละตอนนี้ชาวนาเป็นหนี้กันเยอะ อยากให้ช่วยทุกทางเลยทางธกสด้วย
ต้นทุนในการผลิตที่ที่จะทำข้าวขึ้นมาเพื่อที่เราจะขายได้เนี่ยคือปุ๋ยยาอะไรเงี้ยคือแพงทุกอย่าง
ใช่
ราคาขึ้นทุกอย่าง
ใช่
ใช่ในในในระดับในระดับ ระหว่างราคาข้าวกับต้นทุนมันไม่ได้ balance กันเลย
อยากให้รัฐบาลดูแลช่วยชาวนาให้เยอะๆ
ฝากไว้นิดนึงนะคะถ้าใครไม่เคยเห็นถนนลูกรังนะคะช่วยมาดูที่ตำบลบางพลับด้วยค่ะตำบลบางพลับหมู่ห้ากับหมู่สี่เป็นอำเภออาภัพค่ะและตำบลอาภัพค่ะ
ต้องเปลี่ยนชื่อตำบล
ใช่ต้องเปลี่ยนชื่อตำบลนะคะเป็นตำบลบางพลับไม่ได้ต้องเปลี่ยนว่าตำบลอาภัพค่ะ เพราะว่าเป็นมากี่สมัยก็ไม่เคยที่จะ พัฒนาให้เป็นลาดยางหรืออะไรได้เลยค่ะลูกลังหลุมนี่ถ้าสมมติว่าใครท้องแก่นี่คลอดได้เลย สามารถคลอดได้เลยค่ะภายในยี่สิบนาที
ถ้าเกิดเบอร์สามเบอร์เก้าได้อย่าลืมคนสุพรรณนะคะ
สกป.สู้กันไปส่วนใครจะเลือกใครก็อยู่ที่ใจและความชื่นชอบส่วนตัวนะ <laughs> จะบอกให้
ชัยพรเบอร์อะไรคะ
เบอร์สาม
พรรคเพื่อไทยเบอร์อะไรคะ
เบอร์เก้า
เย้
เต็มที่
เขตสองเบอร์สามสองพี่น้องบางประมาสุพรรณบุรีเด้อ <laughs> สิบอกให้
ไปไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณบ้านพี่ เมืองสุพรรณบุรี